สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาอัปเดตสวนลำไยให้ดูนะครับเป็นลำไยที่ อายุประมาณ 4-5 ปีนี่แหละก็เพิ่งทำนอกฤดูเป็นรอบแรกนะครับซึ่งก็มี มิตรสหายถามเข้ามาว่าใช้สูตรเปิดตาดอกสูตรไหน ถึงดกขนาดนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้จะ เล่าให้ฟังว่าผมใช้สูตรไหนแต่บอกไว้ก่อนว่าผมยังซื้ออยู่นะบางอย่างยังไม่มีเวลาทำเองนะครับก็ต้องสั่งซื้อออนไลน์มาเป็นชุดเปิดตาดอกที่ผมเลือกใช้นะครับบางอย่างก็สั่งซื้อออนไลน์ เพราะว่า ทางสวนเนี่ยมันไกลจากร้านค้าประมาณเกือบๆ20 กิโลเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไปให้ในสวนเนี่ยจะมีลำไยอยู่3โซนนะครับโซนแรกจะเป็นโซนนี้เลยอยู่ตรงทางเข้าสวนแล้วก็ อีกโซนนึงเนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นโซนด้านหลังโซนนี้เลยนะครับซึ่งก็ได้ทำคลิปตั้งแต่วิธีการปลูกการใส่ปุ๋ยคอกนั่นแหละ ใครติดตามก็น่าจะได้เห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นทรงพุ่มสวยงามแล้วนะครับก็เริ่มติดผลเล็กๆสวยงามเลยทีเดียวติดทุกต้นเลยสูตรเปิดตาดอกที่ผมใช้ก็จะมีปุ๋ยเกล็ดนะครับสูตร 5234 แล้วก็มีแคลเซียมโบรอนแล้วก็มีสาหร่ายเปิดตาดอกแล้วก็มีไคโตซานแล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ม่วงสูตรเร่งดอกนะครับใช้แค่นี้เองรวมทั้งหมดเนี่ยก็ใช้เงินประมาณ700กว่าบาทนะครับ สามารถเปิดตาดอกได้2รอบจบเลยนะครับทำแค่นี้จบเลยถ้าฝนไม่ลงนะชุดนี้ผมทำสารไป114ต้นนะครับเริ่มพ่นสารโพแทสเซียมคลอเรตตั้งแต่เดือนมิถุนายนประมาณช่วงปลายเดือนนะครับช่วงนี้ก็ร่วมๆ2เดือนก็เริ่มเห็นผลเล็กๆเท่าหัวไม้ขีดบ้างนะครับและที่สำคัญออกดอกทุกต้นติดผลดกทุกต้นช่อไม่ได้ยืดนะครับเปลืองเปิดตาดอก อย่างเดียวไม่ได้ยืดช่ออะไรเลยที่สำคัญกว่านั้นออกดอกยันกิ่งเลยครับอัตราส่วนการใช้เนี่ยก็จะมีปุ๋ยเกล็ดสูตร 0 2 3 4เนี่ยก็ครึ่งกิโลต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็มีแคลเซียมโบรอน ตัวนี้ทำเองได้อยู่นะแต่มันเร่งด่วนก็เลยสั่งซื้อมาก่อนตัวนี้จะใช้อยู่200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็สลายเปิดตาดอกเนี่ยก็จะใช้200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเหมือนกันไคโตซานก็200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ม่วงก็เหมือนกัน200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเปิดตาดอกหลังพ่นสารโพแทสเซียมคลอเรตประมาณ25 วันนะครับตามปกติก็ติดดอกออกผลทุกต้นเลยและที่สำคัญดกด้วยนะครับส่วนสูตรไล่แมลงเนี่ย ผมใช้น้ำหมักนะครับน้ำหมักสูตรไล่แมลงผสมไปในช่วง เปิดตาดอกนะครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งที่กำลังหมักอยู่ เป็นสูตรเข้มข้นเดี๋ยวครบกำหนดคงได้อัปเดตให้ชมเป็นสูตรไล่แมลงที่จะใช้ในสวนนี้นะครับไม่ใช้สารเคมียาฆ่าเชื้อราไม่ใช้ แต่ที่สำคัญเลยนะครับสิ่งที่เราควรรู้เลยก็คือการที่ไม้ผลเนี่ยจะติดดอกผลได้ ก็ต้องมีการสะสมอาหารครับหนึ่งละก็คือมีการเตรียมต้นให้ได้ใบ 3 ชุด การเตรียมต้นให้ได้ใบ 3 ชุดก็คือการตัดแต่งกิ่งแบบล้างใบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับรอบโคนต้น ใบพืชเนี่ยใบลำไยที่ตัดแต่งกิ่งผมจะไม่เอาออกนะครับก็คือจะกวาดใส่โคนต้นไปเลยสุมเข้าไปเลย แล้วก็จะรดด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับที่ทำเองประมาณนี้แหละการเตรียมต้นเริ่มตัดแต่งกิ่งตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับก็จะได้ใบ3ชุดพร้อมราดสารในเดือนประมาณพฤษภามิถุนาพอดีเพื่อทำให้ออกนอกฤดูกาลนะครับพอได้ใบ3ชุดก็ทำการพ่นด้วยสารโพแทสเซียมคลอเรต2รอบที่ผมทำในสวนนี้นะห่างกัน5วันหลังพ่นสารประมาณ25วันครับก็เริ่มเปิดตาดอกด้วยสูตรที่ผมเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีปุ๋ยเกล็ดสูตร 0 3 2 3 4 ก็คือตัดไนโตรเจนออกไปเลยเอาแค่โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมโบรอนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผลนะครับแล้วก็สาหร่ายเปิดตาดอกตัวนี้ก็ช่วย กระตุ้นการเปิดตาดอกกระตุ้นการออกดอกเหมือนกันแล้วก็ไคโตซานเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในเรื่องของสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืช ให้พืชได้ผลิตฮอร์โมนออกมาต้านทานโรคแมลงต่างๆได้ดีแล้วก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์ม่วงสูตรเร่งดอกประมาณนี้แหละและที่สำคัญกว่านั้นนะครับหากองค์ประกอบครบนะครับมีการเตรียมต้นตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ชุดสะสมอาหารนะครับ ควบคุมสัดส่วน CN ratio ให้กว้างก็คือคาร์บอนมากกว่าไนโตรเจนมีใบครบ3ชุดยังไงก็ได้ลำไยออกดอกแน่นอนครับบางทีอาจจะไม่ต้องใช้สูตรผมก็ได้นะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ใช้เฉพาะปีนี้นะครับในฤดูกาลหน้าอาจจะลดทุนลงมามากกว่านี้เพราะว่าบางส่วนเนี่ยมันก็สามารถทำเองได้นะครับอย่างเช่นพวกแคลเซียมโบรอนเนี่ยก็สามารถซื้อมาผสมเองได้ไคโตซานก็ทำเองได้นะครับก็จะมีแค่ปุ๋ยเกล็ดแค่นั้นเองที่ต้องเสียเงินก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคำถามที่ว่าผมใช้สูตรเปิดตาดอกสูตรไหนทำไมถึงติดดอกออกผลยันกิ่งเลยก็ประมาณนี้ครับใช้สูตรประมาณนี้คลิปนี้ก็ถือว่าทำไว้เป็นบันทึกช่วยจำด้วยเกิดว่าปีหน้าจำไม่ได้ว่าใช้สูตรไหนก็จะมาเปิดคลิปนี้ดูแต่ทุกอย่างผมบันทึกลงไว้ในสมุดบันทึกอยู่แล้วถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคนที่ปลูกลำไยอยากทำลำไยนอกฤดูกาลส่วนน้ำหมักป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยกำลังหมักอยู่เดี๋ยวคงได้อัปเดตให้ชมนะครับ สวัสดีครับผม